จริงๆตั้งใจว่าอยากจะขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่ที่แคร์แล้วนะครับ ที่ในแคร์กลุ่มโปรนะครับ เวลาน้อยเลยไม่มีโอกาสวันนี้อยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อน ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โน้ตบุ๊กหาย ครับมีเพื่อนของเพื่อนข้างห้อง เขาก็เข้าไปห้องของเพื่อน แล้วก็ข้ามมาห้องของเราแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กไป เราเรามาทราบทีหลังนะครับแต่ว่า กลับไปจากที่โบสถ์นะครับกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ เพิ่งรู้ว่าเออโน้ตบุ๊กหาย ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากนะครับเราก็ อ่ะฝากไว้กับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำไปในตอนแรกว่าเพื่อนของเพื่อนที่อยู่ข้างห้อง <laughs> เพื่อนของเพื่อนที่อยู่ข้างห้อง นะครับเข้ามาในห้องของเรา <laughs> แล้วก็เอา <laughs> สับสนนะครับ <laughs> เอาโน้ตบุ๊กไปแล้วก็ มาทราบคือตอนตอนเย็นเราก็ถามว่าคือเห็นเห็นห้องของเพื่อนที่อยู่ข้างห้องเนี่ยถูกงัด <laughs> ฝาตู้ของเรากำลังสับสนเพื่อนของเพื่อน นะครับถูกงัด นะครับเราก็ไม่ได้เอะใจครับเราก็ไม่ได้เปิดห้องดูไอ้ ห้องที่ติดกัน เรามาเปิดห้องดูก็ตอนเย็นละบ่ายสามบ่ายสี่โมงเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อ โน้ตบุ๊ก หายไป ครับขอบคุณพระเจ้าที่เราก็ คุยกับ เพื่อนข้างห้อง <laughs> ก็ถามดูว่ามีอะไรของเขาหายหรือเปล่าเห็น ห้องของเขาโดนงัด ห้องเขามีกระเป๋าหาย ครับ แล้วทราบภายหลังว่ากระเป๋าใบนั้นเขาเอาใส่โน้ตบุ๊กไป นะครับแล้วเพื่อนของเพื่อนที่อยู่ข้างห้องเนี่ย เดินสวนทางกับเราตอน เราเข้าประตูรั้วเขาก็เดินออกประตูรั้วแล้วก็สะพายกระเป๋าใบนั้นไป นะครับลูกสาวจำได้ว่า คุ้นๆว่าคนนี้เนี่ย มาอยู่กับเพื่อนข้างห้อง แล้วก็ กระเป๋าใบนั้นที่เขาสะพายไปเนี่ย นะฮะ เขาก็จำได้ว่าเป็นของ เพื่อนที่อยู่ข้างห้อง <laughs> ขอบคุณพระเจ้าก็ ก็ตามกันไปตามกันมาสุดท้ายเขาเอาไปขาย <laughs> เขาเอาไปขายเขาตกงานนะครับเราก็เข้าใจครับ ตกงานเข้าใจว่า <clears throat> พอไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้ ก็ ไปยืมเงินไปยืมของโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เพื่อนข้างห้องอ่า ก็ไปตามให้นะครับไปตามให้พูดไปพูดมา อ่าเราก็คุยกันทางโทรศัพท์ แล้วเขาก็ตกลงว่าจะเอามาคืนให้บอกว่าเอาไปขายไปแล้วแล้วก็จะมาคืนให้อีกวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้กับพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานเผื่อเขาใจเราก็ไม่ได้ไม่ได้นึกโกรธเขาไม่ได้นึกเครียดแค้น อะไร เราก็ฝากไว้กับพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ทรงโปรดช่วยนะครับให้ให้ได้ ของที่หายไปกลับคืนมาแล้วเรากับเพื่อน ข้างห้องก็ไม่ได้มีปัญหากันนะครับก็ยังยัง เข้าใจกันเหมือนเดิมอยากจะขอบคุณพระเจ้าครับ